ปัจจุบันนี้ก็อายุ62ปีแล้วค่ะปีนี้68ปีแล้วผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะผมหลังจากกินขา้าวผมก็กินดีบูลเข้าไปเอ,อแค่3วันนั้น,เ,นเห็นผลเลยว่าอาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลยดีบุลผมเนี่ยดีมากเลยอะค่ะในหนึ่งซองในหนึ่งกล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ยดิฉันทานแค่3ซองพี่จริงทาน2ซองแรกเนี่ย ก็เดินได้ปกติแล้วนะคะผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี้ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆสวัสดีค่ะดิฉันชื่อเอียงโแซาเอียนะคะปัจจุบันนี้ก็อายุ62ปีแล้วค่ะว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั้นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้วน้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ2ปีที่แล้วเดินเดินเดินจะไปซื้อกับ ซื้อกับข้าวขาด้านซ้ายมือลงน้ําหนักลงไม่ได้มันปวดจี้ขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหนคือรู้แต่ว่ามันลงน้ําหนักไม่ได้พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บหยยบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บวันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยะคะ่ะเดินเขยง่งเขยง่งเขยง่ขยงไปดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะคะ่ะในหนึ่งซองในหนึ่งกล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ยดิฉันทานแค่ สามซองที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองงอน,นิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือเหยียดตรงไม่ได้วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ําหนักซ้ายขวาซ้ายขวา ในช่วงปีพุทธศักราช2,543ถึง2,553องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่40-60ปีมีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง50%ดีบูล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์นเอฟพรรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไขมุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจําวันเราควัวให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วยไพบาร์เอ็กทรักซซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทํางานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์มอริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูลทําให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสํารวจในประเทศไทยประชากรจํานวนถึง10ล้านคนที่มีปัญหาของโรคก,กระดูกพุนโดย80%เปอร์เซ็นต์เป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรุมตอยโรคข้อสึมโรคก,กระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0 0ถึง1,500มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา